พี่อั๋นไปดูอีกโซนหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าตอนนี้กำลังเป็นกระแสเลย แล้วก็สายแคมปิ้ง
โอเค
กำลังมองหา item นี้กันอยู่ค่ะเดี๋ยว
ครับได้เลยเดี๋ยวเชิญเลยครับ
ค่ะและบริเวณด้านหลังของเราค่ะพี่อั๋นนี่คือ
ครับผม
Luxury Iron Man Rooftop Tent นะคะ
อื
ซึ่งเป็น item เด็ดเลยนะคะ
ม
ที่
ครับ
หลายๆท่านเนี่ยกำลังมองหา
อือฮึ
เต็นท์ดีๆ สักหลังหนึ่งที่อยู่บนหลังรถนะคะ
อืม ครับ
เนี่ยก็จะเป็นวัสดุเป็นผ้า ripstop กันน้ำกันฝนกันฝุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
ครับ
และข้างในค่ะก็ยังมีฟูกหนาด้วย สี่ นิ้วเลยดีทีเดียว
สี่นิ้ว หมายถึงว่า
ใช่
rooftop tent ก็คือพอไปนอนข้างบนไม่ได้แข็งอย่างที่คิด
ไม่ได้แข็งอย่างที่คิด
มีฟูกรองรับหนาถึงสี่นิ้วนะครับคุณผู้ชม
อือหือ
สบายเลยฮะ
นำแค่หมอนกับผ้าห่มไปห่มก็สบายเลยก็จะได้วิวอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ใช่ไหมแอร์ ครับ
แล้วก็ตรงด้านล่างค่ะพี่อั๋นคะมีเก้าอี้ไอรอนแมนด้วยค่ะ
ครับ
อยากจะเชิญชวนพี่น่ะพี่อั๋นไปเข้าไปนั่งสักนิดนึง
ผมอยากไปนั่ง โอเค <laughs> ได้ครับ เชิญน้องอิมเข้าไปก่อนเลยครับ
ได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมผมจะได้นั่งเก้าอี้ไอรอนแมนเป็นครั้งแรกนะครับ
อ่าฮะ
ผมจะดูว่า <laughs> สัมผัสแรกที่ผมได้นั่งเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชม
เชิญเลยค่ะ
โอเค ผมขอหลับก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชม
ขนาดตัวเล็กยังสบายขนาดนี้นะคะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้จะเป็นห้องใต้ awning นะคะ ก็จะเป็นห้องพักผ่อน area ได้พื้นที่อีกเยอะถ้า
ครับ ตรงนี้เรียกว่า awning ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะนี่จะเป็นห้องใต้
อ่า
awning เลย
ตรงนี้ก็มีเตียงเสริมได้อีกนะครับคุณผู้ชม
เตียงด้วย สามารถทำเป็นเต็นท์นอนข้างล่างก็ได้
ใช่
หรือว่าเป็นโซนทำงานหรือว่าชิลๆก็ได้
อ่า แล้วก็นั่งทานอาหารกันตรงนี้ได้
นะคะถ้าจะสบายไปมากกว่านั้นต้องเป็นแอร์ JPX ด้วยค่ะ
อ๋อ นี่ครับ แอร์เคลื่อนที่ JPX ครับใช้กับเอ่อ
เอ่อ
rooftop tent นะครับของ Iron Man แล้วก็ตรง awning ตรงนี้ก็สามารถใช้ แอร์เคลื่อนที่ JPX ได้ ในกรณีที่คุณผู้ชมร้อนมากๆนะครับ หรือว่าแดดจัดๆเนี่ยครับ แอร์เคลื่อนที่ก็ช่วยในการทำความเย็นได้เช่นเดียวกันครับคุณผู้ชม น้องอิมครับ แล้วผมเห็นบริเว
ค่ะ